เดี๋ยวต่อไปนะคะ พอ เข้าโรงเรียนเขาก็จะได้ไม่ต้อง ตะกุกตะกักนะคะ เขาจะได้แบบอะไรง่ายๆ
สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อ แล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะจัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ID Line คุณแม่นะคะ 0821431300 นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายบุญหลายจ่อยนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ อันนี้นะคะเรา ฝึกให้ลูกชาย ปลูกเหมือนคุณแม่ เริ่มเขาเรียกอะไร เริ่มโตเป็นหนุ่มนะคะ จะได้เคยชินนะคะ ก็วันแรกก็จะค่อนข้างที่จะตะกุกตะกักหน่อยนะคะ ในการเดิน อันนี้พ่อเพิ่งทำให้เมื่อกี้เอง ลองดูพ่อบอก เพราะว่าช่วงค่ำๆอากาศกำลัง พอดีนะคะ ไม่ร้อนเนาะ ลูกชายเราเก่งมากเลย ไม่ดื้อไม่เตะอะไรเลย ให้คุณพ่อ <laughs> ให้คุณพ่อทำแต่โดยดี ให้คุณพ่อแบบ เสริมหล่อให้แต่โดยดีครับ อยากเป็นหนุ่มแล้วครับ เพราะว่าธรรมดาเวลาเล่นโซ่ก็ทำเองอยู่แล้ว เก่งครับ ก็ขอบคุณนะคะ คุณแม่ FC เนาะแม่เขียว แล้วก็แม่หมี แล้วก็มีคุณแม่วันเพ็ญนะคะ แล้วก็ คุณแม่ปนัดดาเนาะ ใจดีนะคะ สนับสนุนนะครับ <laughs> สนับสนุนขนม กล้วยให้ลูกชายเราในการฝึกครั้งนี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลย ผมจะโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ ผมก็ต้องฝึกนะครับ ต้องรู้จักเสริมหล่อนะครับ จะได้เก่งนะครับ นี่ <laughs> ค่อนข้างที่จะนี่หน่อยเนาะ วันแรกเนาะ เดี๋ยววันหลังก็จะโอเคแล้ว ซ้อมเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนนะคะ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวต่อไปนะคะ พอ เข้าโรงเรียนเขาก็จะได้ไม่ต้อง ตะกุกตะกักนะคะ เขาจะได้แบบอะไรง่ายๆ เหมือนเราอ่ะ เราแบบสอนลูกท่องกอไก่ ฝึกเขียนกอไก่อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย นี่ค่ะกำลัง <laughs> เพื่อตัวหนูเองนะครับ สู้ๆนะลูก การเดินการอะไรก็จะแบบ อันนี้หน่อยนะคะ คนเก่งสู้ๆ <laughs> อันนี้เขาเรียกการวัดโซ่นะคะ เนี่ยเมื่อกี้ที่น้องทำเหมือนบิดขี้เกียจอะ เพราะว่าคุณแม่เราชอบทำบ่อย ประมาณว่าทำให้มันแบบ อะไร ทำให้มันขาด โอ้ อยากเล่นครับ อยากเล่นโซ่ เราฝึกไว้นะคะ เดี๋ยวเวลาไปโรงเรียนมันจะได้ง่ายๆเนาะ เพราะว่า ช้างเชือกต้องผ่านกระบวนการนี้นะคะ ต้องผ่านการฝึกแบบนี้เนาะ ดูแม่ แม่เป็นห่วง ไม่ให้แม่ยุ่ง <laughs> อีแม่เป็นห่วงไม่ให้แม่ยุ่ง มีครั้งแรกที่ผูกแบบที่ทำแบบนี้ก็จะตอนงานชะ เอ้ย ไม่ใช่ ตอนไปสุรินทร์ที่ว่าไปเปิดงาน พอดีน้องตื่นมากแล้วน้องไม่อยู่นิ่งเลย แล้วพ่อก็เลยผูกให้ เขาก็อยู่นิ่งๆ เขาก็ไม่ไปไหน แล้วทีนี้ครั้งนี้เราก็เลยลองใหม่ทีหนึ่ง เพราะว่า อายุน้องก็เยอะพอสมควร ก็เลยแบบว่า เราก็จะทำแบบฝึกควบคู่ไปกับคุณแม่เนาะ เราจะฝึกควบคู่ไปกับคุณแม่นะคะ เพราะว่าน้องก็จะคอยมีคุณแม่เหมือนเป็นเหมือนเทรนเนอร์ให้ด้วยเนาะ คุณแม่คอยปลอบนะคะ น้องก็จะได้ <laughs> ดูทำ ไม่รู้สึกว่าตัวเองแบบโดดเดี่ยวอะไรเงี้ย ดู <laughs> เหมือนจะหงุดหงิด <laughs> โอ้ย นักเลงบอก อันนี้ไม่ใช่วิถีของนักเลง <laughs> นักเลงอยู่แบบนี้ไม่ใช่วิถีของนักเลง อ่ะลองดูนะคะเดี๋ยวก็แกะออกแล้วแหละ เพราะว่าความดื้อนี่เป็นที่หนึ่งเดี๋ยวเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวไปติด ตอม่อที่ผูก กลัวเล่นแล้วไปติดแล้วออกไม่ได้เดี๋ยวร้องไห้โวยวายอีก โอ้โอ้ค่อยๆว่ะลูกค่อยๆไปว่ะ หนูเก่งแล้วนะ ไม่มีอะไรที่นักเลงน้อยของเราจะทำไม่ได้จริงๆนะคะเนี่ยอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกชายเราหน่อยนะคะ ก็จะมีแบบ เสียงขู่ๆเป็นระยะ <laughs> เพราะว่าทำอะไรไม่ได้ดังใจ ขออย่างเดียวอย่าล้มเดี๋ยวเสียฟอร์ม <laughs> สู้ครับ คุณแม่ก็คอยเป็นกำลังใจ <laughs> ให้คุณแม่จับ <laughs> เอออีแม่บอกไม่เป็นไรแม่บอก ในความคิดแม่นางบอกว่าถ้าฝึกแบบนี้นะคะฝึกอยู่กับคุณแม่น้อง ยังมีคุณแม่คอยอยู่ข้างๆเนาะไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะไม่เหมือนแยกฝึกเนาะอันนั้นน้องจะโดดเดี่ยวอันนั้น กลัวน้องเครียดนะคะอย่างเงี้ยก็มีคุณแม่อยู่ด้วยเห็นไหมคะเก่งแล้ว อะไรเก่งลูกเก่งเก่งลูกชายแม่นางเก่ง เก่งที่สุดเลยครับ เมื่อวานก็ฝนตกนะคะมีลูกเห็บเล็กๆด้วย น่าจะเท่าประมาณ หัวเข็มหมุดน่ะ เพราะว่ากระเด็นเข้าไปในบ้านแม่นางอยู่2ก้อน <laughs> ลมแรงมากน่ากลัว ลูกชายเราแบบตื่นมาก แต่ก็โชคดีค่ะมีคุณแม่อยู่ใกล้ๆนะอยู่ข้างๆนะคะ ก็ ทำให้ลดความกลัวไปได้บ้างนะคะคุณพ่อก็มาโยนหญ้าให้กินก็ค่อยยังชั่วหน่อย ผมเมื่อวานทั้งลมทั้งฝนแล้วก็ทั้งฟ้าโอ้ย ไม่รู้จะอะไรยังไงค่ะแรงมาก เห็นไหมคะลูกชายแม่เก่งมากเลย เขาแบบ ปรับตัวได้เร็วมาก ก็จะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรเราผูกโซ่ครั้งแรก <laughs> แล้วผูกครั้งแรกกับ หลักแล้วเขาไปไหนไม่ได้เขาจะแบบประมาณนี้พอเขาชินปุ๊บเขาก็แบบเป็นอะไรที่ชิลๆสบายๆอันนี้ก็เหมือนกันนะคะแรกๆก็แบบ มีแบบตะกุกตะกักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยยังไม่อะไร ยังไม่ลื่นปื๊ด <laughs> เดี๋ยวฝึกบ่อยๆนะคะ เนาะ ครั้งละแบบ 20-30 นาทีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะเก่งเอง ต่อไปนี่แบบ ผ่านฉลุยนะคะ <laughs> เดินปั๊บปั๊บปั๊บ แต่ที่แน่ๆลูกชายแม่นางเก่งมากยังไงแม่นางก็ขอบคุณนะคะแม่แม่ FC นะคะที่สนับสนุนนะคะ กล้วยในครั้งนี้นะคะ ไว้เป็นรางวัลให้ลูกชายเรานะคะในการฝึกนะคะต้องกราบขอบพระคุณทุกคนมากจริงเลยนะคะยังไงแม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพลายบุญหลายจ่อยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ